ไม้อัดแผ่นหนึ่งนะคะ กว้าง หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตรนะคะ ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร นำมาตัดเป็นแผ่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันทุกแผ่นค่ะ ให้ได้แผ่นใหญ่ที่สุดและก็ไม่เหลือเศษนะคะ จะได้ไม้อัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่แผ่นนะคะ และแต่ละแผ่นนี้มีขนาดเท่าใดนะคะอ่ะก็คือเป็นเรื่องของการตัดแบ่งตัดแบ่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องหรมนะคะ อ่ะ หรมเราก็คือทำการหาหรมนะคะ โดยใช้วิธียูคลิดก็ได้ หรือว่าจะตั้งหารก็ได้นะคะ ครู ขอใช้วิธียูคลิดแล้วกันนะคะ อ่ะ เอามาตั้ง อ่ะ หนึ่งร้อยสี่นะคะ กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสี่ ไปหาร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ได้หนึ่ง นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ลบกันนะคะ อ่ะ ลบกันก็คือได้ เก้าสิบเอ็ด นะคะ เก้าสิบเอ็ด ไปหารฝั่งโน้นนะคะ ก็ได้หนึ่งครั้ง เก้าสิบเอ็ด ลบกันเป็น สาม เป็น สิบ นะคะ สิบสาม อ่ะ เช็คก่อน สิบสาม เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็พอดีเลย เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ลบกันเป็น ศูนย์ เอามาแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือ จะ แบ่ง ด้านกว้างได้เท่าไหร่ ด้านกว้างนี้คือกว้าง หนึ่งร้อยสี่ เซนนะคะ เอาไปแบ่งออกเป็น เอ่อ เป็นช่องช่องละ สิบสาม ใช่ไหม จะได้กี่ช่องนะคะ สิบสาม แปด หรือเปล่า แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ แปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ ใช่นะคะ จะได้เป็น เอ่อ แปด แปด ช่องนะคะ แล้วก็จะแบ่งด้านยาว ได้เท่าไหร่นะคะ ด้านยาวคือยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เอาไปหารกับ สิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หาร สิบสาม สิบสาม หนึ่ง สิบสาม หกสิบห้า สิบสาม ห้า นะคะ อ่ะ ก็ได้เป็น สิบห้า ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะได้ อ่ะ ไม้อัด รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะคะ จำนวนกี่แผ่นนะคะ ก็คือเอา แปด ไปคูณกับ สิบห้า นั่นเองนะคะ แปด ห้า สี่สิบ ทด สี่ แล้วก็ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นนั่นเองนะคะ แต่ละแผ่น แต่ละแผ่นมีขนาด มีขนาดเท่าไหร่นะคะ คำว่าขนาดก็คือเราต้องหาเหมือนเป็นพื้นที่ของเขานะคะ แต่ละแผ่นนะคะก็คือกว้าง สิบสาม ยาว สิบสาม ก็คือเป็นจัตุรัสใช่ไหม สิบสามคูณสิบสาม เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ หน่วยก็คือต้องเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ มาสรุปตอบนะคะ ก็คือ ได้ไม้อัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นนะคะ และแต่ละแผ่น มีแผ่นนะคะ มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางเซนติเมตรต่อไปข้อที่สิบนะคะ ต้องการขุดหลุมเพื่อปลูกมะม่วงนะคะ ในที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ซึ่งกว้าง สิบแปด เมตรนะคะ ยาว ยี่สิบห้าจุดห้า เมตร และล้อมรั้วไว้แล้วทั้งสี่ด้านนะคะ อ่ะ หลุมที่ขุดแต่ละหลุมเนี่ยมีระยะห่างระหว่างหลุมเท่ากัน อืม อ่ะ และหลุมที่อยู่ใกล้ขอบรั้ว มีระยะห่างจากขอบรั้วเท่ากับระยะห่างจากหลุมอื่นๆนะคะ อ่ะ มันจะประมาณไหนนะคะ มันจะประมาณนี้ มันมีการล้อมรั้วไว้แล้วนะคะ ตำแหน่งที่เขาปลูกนะ สมมติว่าตำแหน่งนี้ อืม เขาบอกว่างี้ค่ะ ระยะห่างตรงเนี้ย อ่ะ ก็คือต้องเท่ากับระยะห่างตรงนี้ เท่ากับระยะห่างตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เท่ากับระยะห่างตรงนี้ เท่ากับระยะห่างตรงนี้ คือต้องเท่ากันหมดนะคะ ระหว่างหลุมกับหลุม กับระหว่างหลุมกับรั้ว อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ นี่คือประมาณนี้นะ อ่ะ วิธีการนะคะ เราก็คือต้องหาหรมมาก่อนนะคะ อ่ะ วิธีทำนะคะ ก็คือหาหรม อ่ะ ทีนี้ตอนที่หาหรมนักเรียน ปกติหรมอะค่ะ เราจะหาได้แต่เฉพาะจำนวนเต็ม ทีนี้ข้อมูลที่เขาให้มาค่ะ มันมี สิบแปด เมตร กับ ยี่สิบห้าจุดห้า เมตร มันมีทศนิยม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น เอ่อ จำนวนเต็มให้ได้ก่อน โดยการเปลี่ยนหน่วยแทนนะคะ อย่าง สิบแปด เมตรอะค่ะ มันก็คือเป็นเท่ากับกี่เซน ก็คือเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้าจุดห้า เมตรนะคะ ก็คือจะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ หาหรมของใครนะคะ ก็คือของ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เอาไปหา ครูก็ขอใช้แบบยูคลิดนะคะ อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อย ไปหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ลบกันนะคะ ได้ ห้าสิบ อันนี้ก็เป็น เจ็ด ใช่ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็สองครั้งนะคะ ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ลบกันก็คือได้ สามร้อย สามร้อย อันนี้ได้สองครั้งเป็น หกร้อย ลบได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองครั้งได้ สามร้อย ลบกันเป็น ศูนย์ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ อ่ะ จะแบ่งนะคะ ด้านกว้างได้ ได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือด้านกว้างเนี่ย ก็คือกว้าง หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม เอาไปหารกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ ก็มาแยกคิดตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อย หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์เนาะ ห้าสามสิบห้า ห้าสามสิบห้า ห้าหก ก็คือได้ สิบสอง สิบสอง ช่อง อ่ะ ทีนี้คือให้นักเรียนมาสังเกตรูปที่ครูวาดตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คืออย่างนี้นักเรียน อ่า อันนี้เขาได้ หนึ่ง สอง อ่ะ ครูเขียนให้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเขาได้สี่ช่องถูกไหม แต่ว่าช่องที่เขาอะค่ะ ใช้ในการปลูก เอ่อ ในการปลูกมะม่วงอะค่ะ เขาก็จะได้แค่ หนึ่ง สอง สาม ได้แค่สามแถวเท่านั้น ไม่ใช่สี่ ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เราเขาแบ่งได้ สิบสอง ช่องก็จริงค่ะ อ่ะ อ่ะ ซึ่งแบ่ง ซึ่งปลูกนะคะ ปลูกมะม่วงได้นะคะ ไม่ใช่ สิบสอง ช่องนะ แต่เป็น สิบสอง เอาไปลบหนึ่งค่ะ ได้เป็น สิบเอ็ด แถวเท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ จะแบ่งด้านยาวได้ วิธีการเหมือนเดิมค่ะ เอา สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ หนูเอาไปหารกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็มาแยกคิดนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ก็คือเป็น สิบเจ็ด ช่องนะคะ สิบเจ็ด ช่อง อ่ะ ซึ่งปลูกมะม่วงได้ ไม่ได้ทั้งหมดถูกไหม อ่ะ ก็คือได้แค่ สิบเจ็ด เอาไปลบหนึ่งค่ะ ก็คือได้เป็น สิบหก แถวเท่านั้นนะคะ ได้เป็น สิบหก แถวเท่านั้น ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าแล้วนะคะว่าเราอ่ะจะปลูกมะม่วงได้กี่ต้นนะคะ จะปลูกมะม่วงนะคะ ได้ก็คือเอาจำนวนแถวไปคูณกันค่ะ สิบเอ็ด คูณกับ สิบหก นะคะ สิบ อ่า เป็น สิบหก สิบหก ร้อยเจ็ดสิบหก ต้นนั่นเอง ข้อนี้นะคะ ก็คือจะตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ต้นค่ะ ข้อ สิบเอ็ด นะคะ มีผ้าอยู่ผืนหนึ่งนะคะ กว้าง สามสิบหก เซนนะคะ ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ถ้าต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีความยาวของด้านเป็นจำนวนเต็มนะ แล้วก็มีหน่วยเป็นเซนนะคะ แล้วก็ไม่เหลือเศษด้วยนะ ขนาดของผ้าที่ตัดออกเนี้ยมีความยาวด้านละไม่ต่ำกว่า ห้า เซน อ่า จะตัดได้มากที่สุดกี่ผืนนะคะ แล้วก็น้อยที่สุดกี่ผืน ตัวเลขหรือว่าความยาวด้านนะคะ ที่มันหารทั้ง สามสิบหก ลงตัว แล้วก็หารทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลงตัวด้วยนะคะ ซึ่งมันจะมีได้หลายคำตอบ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีการนะคะ โดยการพิจารณาตัวประกอบทั้งหมด ตัวประกอบของ สามสิบหก คือ หนึ่ง สอง สาม หก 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 สาม หก สาม สามสิบสอง สอง คู่กับใคร สอง คู่กับ สิบแปด หนึ่ง กับ สามสิบหก ก็คือ หนึ่ง อ่า แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า ก็ลง ใช่ไหม หก ก็ลง เจ็ด ไม่ลง แปด แปด ไม่ลง เก้า เก้า ลงนะคะ สิบ ลง สิบเอ็ด ไม่ลงเนาะ สิบสอง สิบสอง ลง สิบห้า ลงตัว อ่ะ สิบสอง คู่กับ สิบห้า ใช่ปะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ สิบ คู่กับ สิบแปด ใช่ไหม กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้า ก็คือคู่กับ ยี่สิบ เนาะ หก หก คู่กับใคร หก ก็คือคู่กับ สามสิบ ห้า ห้า สามสิบห้า ห้า หก สามสิบ ใช่ไหม เออ แล้วก็ สี่ เนาะ สี่ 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 สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ อืม แล้วก็อะไรต่อ สาม เนาะ สาม หก สามสิบแปด หกสิบ สาม สอง ก็คือ สอง เก้า สอง สิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ นี่คือตัวประกอบทั้งหมดนะคะ ของทั้ง สามสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้เราต้องดูตัวประกอบที่มันร่วมกันนะคะ ตัวประกอบที่มันร่วมกันนะคะ มีตัวอะไรบ้าง เอ่อ ทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลงตัว แต่ว่าเขามีข้อกำหนดมาว่า นี่ค่ะ ความยาวด้านไม่ต่ำกว่า ห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะหารทั้งคู่ได้ลงตัว แต่ว่ามันต่ำกว่า ห้า เซน เราจะไม่นับนะคะ เรามาดูเลขต่อเลยนะ ก็คือจะมี หก อ่า หก ถูกไหม ที่หารทั้งคู่ลงตัวนะคะ อ่ะ มี สิบ สอง แล้วก็มีสิบแปด อ่ะ แล้วก็มีสามสิบหก อ่ะ ที่หารทั้งคู่ลงถูกปะ ถ้าต้องการตัดได้จำนวนผืนมากที่สุด ต้องใช้ อ่า ต้องใช้ความยาว ยาวด้านที่น้อยที่สุด นั่นคือ หก เซน อ่า แล้วเราก็หาเลยว่ามันตัดได้กี่ผืนนะคะ อ่ะ ก็จะแบ่งด้านกว้าง ด้านกว้างนะคะ ได้ ก็คือ สามสิบหก หาร หก ใช่ไหม ก็คือได้ หก หก ช่องนะคะ จะแบ่งด้านยาวได้ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หารด้วย หก อ่ะ ก็คือ สามสิบ ช่อง อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะ จะตัดได้มากที่สุดกี่ผืนนะคะ เราเอาจำนวนช่องไปคูณกันค่ะ หกคูณสามสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ผืนค่ะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนอีกกรณีหนึ่งเองนะคะ นี่คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองก็คือ ถ้าต้องการตัดได้จำนวนผืนน้อยที่สุด ต้องใช้ความยาวด้านที่มากที่สุด อ่า นั่นคือความยาวเท่าไหร่ นั่นคือความยาว สามสิบหก เซนติเมตร แล้วนักเรียนก็แสดงวิธีทำเอง อย่าลืมสรุปคำตอบสุดท้ายด้วยนะคะ